だけじゃなくて YouTube だの言葉じゃ足りないよ。明日は言えますように大好きって。
สิบ
สิบ
เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์เอาชีวิตรอดใหม่กันเนาะ
สิบเอ็ด สอง สิบสาม
พอได้แล้วไอเวนนะ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับเพื่อนๆในซีซั่นสองท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้ผมได้ทำ
มันได้ยินเสียงฮะก็เนี่ยฮัลโหล
มันน่าจะได้ยินอยู่แหละเสียงมึงดังเกิน
ฮัลโหล test test
ก็ไอภูมิไม่พูดเลยนะทำไมไม่รู้ทุกครั้งมึงกูเปิดคลิปแล้วมึงจะพูดไม่ใช่เหรอตอนนี้เรามาตัด
เรื่องของกู
โอ้ยเซิร์ฟแล็ก
ไม้ดีกว่าผู้ชมนะเราเกิดมาใน biome ที่มีชื่อว่า Swampland หรือเปล่าวะ
ว่าไปเลย
แมนไม่ใช่ swamp สิ
ลุมโสมแหลน
ไม่ใช่ swamp เขาเรียกว่าอะไรนะ
อาคาเชีย
เออเออ Acacia Land นะผู้ชมนะ เป็น biome ที่ก็หาค่อนข้างยากใช้ได้นะ
โอ้ย
หันไปหาป่อไอ้เหี้ยมัน
มึงปมึงเปิดโหมดผีเท่าไหร่วะ
ฮะ
รถเร็วพี่
โหมดผีอะเออ
บทผีเออใช่กูกูเปิดกูเปิดหรือเปล่า
รถเร็วไอ้ควาย มารถเร็วไอ้ควาย
ช่างมันช่างมันมา
มันเร็วเกิน
ตัดต่อตัดไม่ใช่ตัดสิเขาเรียกว่าอะไรเออตัดไม้แหละเออกูกูพอดีผมสลึมสลือนะ
เมายา
มา
มอยาบ้าเสพหลังทองนาค
ซึ่ง part นี้เราจะทำแบบอะไรนะ เอา
พี่อย่าอู้อย่าเอาเหลียวอีกจริงมาอู้นบ
ว้าว
เออนะมึงกระโดดอะไรแม่มึงเป็นหาเลยเนี่ย
แค่ไปแล้ว
กูรักไม้มึงไงมึงไม่รู้ตัวอีก
ปะปะ เฮ้ยทำไมมันมีหกอันวะไอ้นี่ทำไมทำไมกูตัดหลายต้นทำไมเนี่ยหกหกหกอันไอ้นี่ขโมยไม้กู
ยังไม่รู้ตัวอีก
กูรู้สิไม่ใช่ไม่รู้ล่ะไอ้นี่ก็เรามาเปิดซีซั่นใหม่ผู้ชมนะซีซั่นเดิมๆเราก็ทิ้งไปนะทิ้งไปเลยเอาทิ้งในถังขยะเลยผู้ชมนะเอา
แตกแจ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 ก
จะจะแจกอยู่นะแต่ไม่มีเวลา
แจกแล้วเหมือนกัน
เจ๊เจ๊
ยังไม่ได้แจกนี่
เซิร์ฟเก่านะ
อืม ยังไม่ได้แจกเลยอ่ะโอ้โห
ทิ้งไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้ทิ้งปะเราหาทำเลในการ
ไม่ได้ทิ้งอ่ะ
เออเขาว่าแล้ว
สร้างบ้านดีกว่า อะไร
มันเกิดเลย
ใครต้องการดามหินห้อง
ทำไม
เอาเผื่อข้ามาสองอัน
เอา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 
เนี่ยนะจุดเกิดเราอยู่นี่นะผู้ชมนะอ่ะเรามาสร้าง
เอาเอา
บ้านแสนสุขไม่ใช่บ้านสิเราไปตั้ง
อยู่ไหน
อาอยู่ไหนก็พูดแล้วเนี่ย
ถิ่นฐานดีกว่านะ
อยู่นี่เหรอเอาไปแช่นี่นะ
โอเค กูอยู่นี่อีเวน
เอาวะดามหินเอาไปเลย
เอาเอามาก็ได้อะ
นบบัต้องเอาอะยิงอยู่ไหนมู่ไม่เห็น
โอเคมา
เออ
นี่เอามาปิงเออได้ละโอเค ขุดเลยผู้ชมนะ part นี้ทำอะไรดีไอ้ภูมิ
นี่ขุดแกะกูกำลังขุดแกะ
กูถามมึงตลอดเนี่ยมึงไม่ตอบกูเลย
สร้างบ้านไงเออ
เออใช่เนาะทำไมกูคิดไม่ได้อะผู้ชม
มึงจะไม่มีบ้านเหรอฮะ
ไม่มีก็ได้ล่อนเล่ไป เรื่อยก็ได้นะ
เขาบอกว่าเล่ร่อน
คนเล่ร่อนวะ
เออนั่นล่อนเล่เล่ร่อนอะไรสักอย่างนะผู้ชมนะ อ่ะ มากูได้ที่ขูดหินละก็ดี
อ๋อมันไม่เข้าตัว
เก็บถ่านก่อนตัวเราจะไม่ค่อยพูดไม่จำไม่อะไรก็ฟาร์มของฟาร์มอะไรสักอย่างอุ้ยอีเวน
พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ผมไม่ได้ใส่ texture pack เข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่ texture pack มันเป็นตัวเกมอยู่แล้วนะแต่มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เทคแพ็ก
ก็มันเป็น texture
ตัวเกมที่เยอะแพ็ค
นั่นแหละ
เข้าใจไหม
shader มัน shadow นะ
เชดเดอร์
มา shader มา
เชโด
shader อย่างนั้น shadow อย่างนั้นนะ เช็ด
เชดดีโด
ทำไมเชฟทำไมดีโด มา
เปลี่ยนไง
อืมเปลี่ยนอะไรสักอย่างไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้พวกนี้ไม่ต้องพูดถึง
เปลี่ยนน้ำ มันเปลี่ยนน้ำ
อาสุจิ
ฟ้องกันไง
เออเฮ้ยจะให้ช่องกูบินนักหนาใช่ปะไอเวนนี่
อาเบอรี่ไบกันฟลาย
อืมได้แหละเลย้
เย จะติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดหรอกถ้าเราพูดออกปากกันนะโอเค
เกินไป
ตอนนี้ผมกำลังหาจิ้นอยู่อืมได้
ผมขอขุด แยกซ้ายกันไปฟาร์มนะตอนนี้
จีน
กินลาบกินลาบ
เดี๋ยวจะสร้างฐานบ้านก่อนนะ
ลาบจีน
เอาเดี๋ยวข้าหมูไปรับจีนกันเดิมพวกเรา
ได้บ้านเสร็จกูปิดคลิป
กำหนาไข่มาตัดไม้แล้วมันตัดบ่หมดนี่
ลาบหมูเพิ่น เอา
ใครตัด
อื้อหู
ไม่รู้ดิกูได้ตัด ตัดหมดอ่า
ไข่ตัดหมดเก่าดิ
โอเคโอเค
ตัดหมดละ
เอากูครับตัวครับสองโต๊ะ
ฮึบ ฮึบอืม
เออ
กูครับไว้นี้แล้วมึงจะครับทำไมอีกล่
ไปเอ้ย
ครับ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 
ะ
ทำไมมันต้องมีมารยาทด้วยวะ
อ้าว
ครับ
คนละครับไอเวนนะ
ข้าวกับควาย
อันนั้นมันครับอันนี้มันครับเอ้ยครับเอ้ยถูกแล้วนะ
ไอ้
ลวนละลวนลวน
อี
ลวนลวนพอดีลวน
เจอเหล็กก้อนแรก
เหมือนกูละ
ของชีวิต
ใช่
กูเจอหลายก้อนแล้วเนี่ย
อัพพอได้สิบเอ็ดก่อนแล้ว
เราขอให้ได้
เออ
บ้านก่อนผู้ชมนะใน
กูได้ห้าก้อนละ
ซีซั่นเอ้ยซีซั่นคอยซีซั่นอะไร
ได้วันตาย สั้นนี้
episode เอ้ย พูดเลย
กูก็จะไม่มีวันตายกูตายมาหลายคลิปละหลายภาคละ
ใช่นบน่าจะไม่ตายนะจะปรับตัว
ภาคนี้มึงจะไม่ตายใช่ไหม
ซีซั่นนี้มันยังไม่ตายนะฮะ
เพราะกูไม่สนชีวิตไงกระโดดลงอย่างเดียวอะเจอหลุมอะ
เพราะกูไม่สนชีวิตใช่
ใช่เนาะก็พูดถูกอยู่แหละนะ โอเคตัดไม้ก็ได้พอประมาณนะผู้ชม
โอ้ยมืดมืดตึ๊บเออ
เฮ้ยเจอเอ้าเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมูกับแกะไม่หายต่อหน้าต่อตาเลย
แชมป์ปิดหมดผีกันได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
เหลือสามหลอดละ
ต้องต้องมีจีนอยู่มีจีนอยู่
ใช่มีจีนอยู่
อันเหลือสามหลอดแล้ว
เดี๋ยวคือจีนเดี๋ยวคือจีนมึงอยู่ไหนเมเดเมเด
เราจะทำตาม
เอาแต่แต่นะแทบกินเปอร์ซูดตายวะ
อะไร ไม่ได้เปิดสูตรกูเปิดแค่
สอง
หนึ่งหนึ่ง ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
รถเร็วเงา
โอเคเอาบ้านแบบ basic basic คุณผู้ชมนะ
โอ้ มาอยู่ตั้งหลังเองมาดิ
ไหนวะ
ช่วยกูสร้างบ้านเถอะอีเวน
นี่
ไหน
ไปผจญภัยแล้วเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอาจีนไปนี่
ผจญภัยนกกับผจญภัยผสม skin มันเป็น
ขอให้มีเพื่อน
พาเรา
ได้โลกว่าจะ
เราไป
ไป
ได้โลกว่า
พอเถอะอีเวน <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านเอ้ยอยู่บ้านอยู่ที่เกิด
อยู่โรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่โรงเรียน ใช่อยู่ในถูกถูก
โอ้ย
พูดถูกแล้วอยู่โรงเรียน เฮ้ยเสา
จีนมาแล้วครับจีน
เอาเป็นเสาไม้โอ๊กมาชมกูวิ่งไม่ได้แล้วหลอดอาหารหมดท่านผู้ชม
มึงก็อย่าวิ่งสิไอสัตว์เดี๋ยวมันก็ลดหรอก
เดี๋ยวนะผมเซ่เป็นไฟเยอะ ไอ้ที่ไหนเราไอ้สัส
โอ้ยกูวิ่งไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเนี่ย
ก็อย่าวิ่งสิ
ใครก็ได้เอาเอาเอาอาหารมาให้กูเด็กสักที
ไม่มีไม่มีจีนแล้วแล้วกูก็ตก
ป้อมไม่จีนแล้วเนี่ย
โอ้ย
อยากได้ก็ไปหาเอาเองสิวะ
ตอนนี้เราต้องพึ่งพาอันสุดท้ายแล้วผู้ชมนะขอขอโทษ
จริงมันเก็บได้หมดแล้ว
มีปลาขี้เต๋อเนี่ย
ด้วย
กูฟังแล้ว
เรา
งงรู้ไหม
เราขอปิดโหมดผีสักแป๊บนะขอให้เราหาเนื้อได้ก่อน
พอเราทำแบบหูเลี้ยงกินหูก็
นะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาสุขภาพเต็มเปี่ยมเหมือนเดิม มาตัดไม้ เปรี้ยวเลยเวน
เออ
ไอ้นบกินมะนาวผู้ชมอร่อยเลยทีเดียว
น้ำไปแล้ว
น้ำ
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้ภูมิอยู่ไหนแพ็กอยู่ไหนนบอยู่ไหน
เวลา เวลาเจ้าของมันก็จะตายมันกับปิดมอนหีนะ
เออ
เวลาคนอื่นใกล้จะตายแม่งปิดเลย
ทำไมวะ
เอาก็ไม่ไหวจริงไง กูก็ไม่ไหว
กูก็ไม่ไหวตั้งแต่แรกแล้ว
กูวิ่งไม่ได้ก็ต้องปิดนะโอเคตัดไม้แป๊บ โอเคตัดไม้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 ทำลำป่ามาชม
ครีเปอร์ตืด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 
โอ้แมน
ตุ้ม
ยัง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 
ยังไม่
โอเคตอนนี้ก็แม่งก็ใกล้จะมืดแล้วไอ้พวกมารวมหัวกันแล้วมึงไปอยู่ไหนวะเอาหัวมาซุกอยู่ไหนเอ้ยวัวสองตัว
อ๋อ ไปกูไปไกลแล้ว
อืม กูได้เนื้ออะไรเวน
เอาหัวซุกไปใน
เฮ้ย
ครับ
แม่
ไอ้พวกนี้ก็พูดอะไรไม่รู้นะไม่รู้ไม่เข้าท่าเลยอ่าถ้ำใครเนี่ย ถ้ำของผู้ใสมาใช่ละ อยู่ละ
กูแน่นอน
ชื่อใครอยู่ในถ้ำวะน่าจะของไอแพ็ค นะ
กู กูเห็นมึงอยู่นู่นเนี่ยใครไม่รู้น่ะ
ใครอะ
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 กูอยู่บ้าน
อ๋อไอ CHAMP กับไอ้นกตรงนั้นน่ะเห็นละ
ไหนกูอยู่
กูไม่เลิกจริงอะ
โอ้จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้วโอ้ my god จะมืดแล้ว
หรือว่าไอแพ็กเออไอแพ็ก
โอเค
อืมดูนั่นสิครับลงไม่ลึกคิดไปกูไม่ลงต่อ
โอเคเราได้เสาบ้านเราชมกว่าจะได้เสาบ้านนะกูกูวิ่งไปวิ่งมา ไปได้เสาบ้านโอเคเรามาเผาเนื้อแดกกันดีกว่า
โอ้
เฮ้ยเสียงธนูหน่อยมา
อะไรอะ
ชิบหายแล้ว skeleton แม่งเกิดละ
แล้วครับตอนนี้เราต้องคราฟอาร์มแม่
กูต้อง
ก่อน
นี่ไงมันอยู่ใต้ตีนนะเอง ไอพวกชั้นต่ำอยู่ใต้ตีน
อ๋อเต้ตี โอเคมาต่อเลยมาชมนะ เมื่อกี้ก็มีเหตุ
เซิร์ฟไม่ขึ้นอ่ะเออ
เออ
สุดวิสัย
เซิร์ฟขึ้นละ
มา
เมื่อกี้ไอ้ภูมิเข้าโรงครับ
เอาเกี่ยวอะไรกู
โอเคมาสร้างบ้านต่อเลยว่ะแม่งก็มือตึ๊บตื้อไม่เห็นอะไรเลยผู้ชม
สร้างบ้านต่อกันเถอะ
เออมึงเป็นคนแขกเหรอ
ใช่เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ ใครได้มาช่วยกันหน่อย
หามาเจอลาวา
เอ้ย
อยู่ไหนไม่รู้แหละ
เอ้ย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 ตายซะ
ตายซะ
โคตร
ตาย
แกน่ะไม่
โคตร
ซะเวน
สมควรอยู่โลกนี้
โคตร
สมควรตายได้แล้วแก
โคตร
อ้าวมันหายไปไหนแล้ววะเออนี่ไงพี่บี้ แม่งไม่เห็นว่ามืดตึ๊บตื้อตอนเนี้ยนี่ นี่
มันดังว่ะมันดัง
โอ้ย มืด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 
ไหนอะ
มืดไอเวน
เฮ้ย
กูขอคาทอนคาทอสคาทอส อร่อยอร่อยเฮ้ย
ส้ม
พี่บีพี่บี
เปรี้ยวจืดจาง
พี่บีไปไหนวะพี่บีอยู่นี่ไงอือฆ่าแม่งเลยผู้ชม มึงก็มารวมหัวกันหน่อยสิกูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลงถ้ำกำลังมันอยู่
เออลงห้ามอยู่นะ
โอ้ลองทำ
ลงถ้ำอย่างเมามันเลย
โคตรเหมือน
โอเคเราไป
พอแล้ว มันเหงา
ฉันกำลังไมเนอร์
ได้บ้านได้บ้านจะได้บ้านแล้วอีเวน จะได้บ้านแล้วเฮ้ยได้บ้านได้บ้านเสร็จแล้วก็ปิดคลิปเลยผู้ชมนะ
ไม่ไม่ไม่
What
เร็วเกินเร็วไปเร็วไป
ไม่มีอะไรมาก คลิปจะยาวแล้วผู้ชมไปเบื่อก่อนนะ
ไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาว
ซีซั่นนี้เราจะเอาแบบสั้นๆนะผู้ชมนะจะได้แบบ
ไม่ไม่
สั้นๆแต่คลิปแต่ episode เยอะ นะเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
อืมทำไมเงี้ย
อืม
โอเคบ้านจะเสร็จละ
โอ๊ย
เป็นไรเป็นไรเป็นไรไอ้โดมไหวไหม
งั้นเป็นว่าไว้แค่นี้ก่อนผู้ชมนะเราจะไปเล่นนอกรอบเนาะ
ไป
นะแม่งก็ไปไหนไม่รู้กูเรียกก็ไม่มานะไอ้พวกเนี้ย ไปละ see you again next time goodbye แล้วท่านผู้ชมนะ